เดือนที่แล้วไม่มีลูกค้าจองคิวส่งของเลยเหรอ
ไม่มี
เดือนนี้ล่ะ มีลูกค้าจองคิวส่งของบ้างไหม
ไม่
เคยคิดจะหาลูกค้าใหม่เพิ่มหรือเปล่า
ไม่คิด
แล้วเคยมีลูกค้าหรือเปล่า
ครั้งหนึ่ง
แล้วลูกค้าโทรเข้ามาหาจะขายบ้างไหม
เมื่อวาน ก็มีพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์
เธอทอดทิ้งลูกค้าเหรอ
ลูกค้าทิ้งฉันไป
แต่ละมื้อแต่ละเดย์